สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็ มาอยู่กับข้อเหวี่ยงนะครับ ดีมซุปเปอร์คัพนะครับยืดชัก3มิลนะครับ อันนี้นะครับขอบอกเลยว่ายืดชักแล้วนะครับ แต่ว่าด้วยความเนียนนะครับบางทีลูกค้าไม่เข้าใจนะครับบอกว่าข้อเหวี่ยงนะครับส่งไปยืดไม่ได้ยืดนะครับ <laughs> อันนี้ก็มันเนียนจริงๆนะเนี่ยไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ผมบอกเลยนะครับเป็นการยืดแบบหมกนะครับ ยืดแบบว่า ไม่ใส่ห่วงดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น ข้อเหวี่ยงดีมซุปเปอร์คัพนะครับหรือว่า 110i นะครับจะขออภัยนะครับ มาดูกันชัดๆเลยนะครับ ถ้าไม่อัดออกเนี่ยนะครับ จะดูไม่รู้เลยนะครับว่า เรายืดแล้วนะครับ วิธีทำนะครับก็ ถมล่างนะครับคว้านบนนะครับก็คือนะครับ มันจะทิ้งรอยไว้หน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับเพราะว่าจะปาดหมดไม่ได้นะครับช่วงนี้นะครับจะ13มิลเท่าเดิมนะครับห่วงสองข้างนะครับความโต ความหนานะครับ13มิลสองข้าง26ส่วนก้านจะ14รวมกันแล้วขาดได้นิดนึง 0.5 ครับก็ประมาณจะ40มิลนะครับความกว้างของข้อเหวี่ยงนะครับเบ้าแข็งของเวฟนะครับ ถ้าน้อยกว่านี้ข้อเหวี่ยงจะรุนได้แล้วก็ถ้าหนากว่านี้ข้อเหวี่ยงจะฝืดเวลาประกบน็อตแน่นนะครับ ตัวนี้ก็ ยืดนะครับเชื่อมนะครับครึ่งนี่เลย เชื่อมครึ่งรูว่าง่ายๆนะครับออกจืดจืดจืดมาครึ่งรู นะครับแล้วก็ คว้านรูบนกระเถิบขึ้นไป3มิลนะครับอันนี้ยืด3มิลห่วงเดิมได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครจะยืดแบบใส่ห่วงก็ได้นะครับแต่ว่ากลัวว่ามันจะหนักนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้ายืดแบบใส่ห่วงนะครับมันจะต้องเชื่อมนะครับเชื่อมรอบเลยนะครับ ไอแบบนี้นะครับ3มิลได้ ประโยชน์ของมันก็คือยืดแบบหมกได้นะครับแทบจะไม่รู้เลยว่ายืดมานะครับยิ่งใส่ก้านสั้นเข้าไปแบบนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็ถ้า4มิลก็ยังพอได้ถ้า5มิลนี่ไม่ไหวขาดแน่นอน <laughs> นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่ง นี่ครับอันนี้ยังไม่ได้บิ้วนะ เป็นข้อเหวี่ยงเดิมๆที่มาแบบนี้เดิมๆเนี่ยรอยืดอยู่เนี่ยเดิมๆนะครับก็ เป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้าใครอยากได้ใสๆเงาๆนะครับ เรามีใบปัดนะครับก็ ปัดเงาเลยนะครับแบบที่เสร็จส่งงานถ่ายรูปโชว์นะครับอันนั้นก็จะเงาแวบเลย นะครับอันนี้คือนะครับ เพิ่งจะล้วงห่วงเสร็จ นะครับเพิ่งจะกึงห่วงเสร็จนะครับ แล้วก็เพิ่งจะปาดเสร็จนะครับก็ยังไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับนี่ครับ มีรูน้ำมันขึ้นนะครับจากแขนมาเหมือนเดิมนะครับทีนี้เราก็มาดูอีกข้างหนึ่ง นะครับ ข้างนี้ก็3มิลเหมือนกันนะครับ ข้างนี้ไม่มีรูน้ำมันนะครับก็ ห่วง3มิลนะครับ นี่ครับก็เดี๋ยวอัดก้านใส่ให้ นะครับก็ใช้งานได้นะครับ สองตัวนี้นะครับสองข้างนะครับLR สองข้างซ้ายขวาถ้าเรายืดไม่เท่ากันอัดไปตั้งศูนย์มันจะไม่ตรง นะครับเพื่อนๆถ้าเรายืดไม่เท่ากันอัดไปตั้งศูนย์จะไม่ตรงนะครับก็เวลา ยืดนะครับล็อกแบบให้ดีนะครับแล้วก็ บิดซ้ายขวาได้นะครับแต่ว่าจะขึ้นลงเนี่ยข้างหนึ่ง 2.9 2.8 นะครับข้างหนึ่ง3 มิลอะไรประมาณนี้ นะครับมันจะมีปัญหาตั้งศูนย์ไม่ตรงนะครับทีนี้เรามาดู เรื่องของก้านสูบก็สำคัญนะครับก้านสูบ นะครับอันนี้เป็นก้านหมกปะเก็นนะครับ เป็นก้านหมกปะเก็นนะครับก้านแท้เบิกศูนย์อีกเช่นเคยนะครับอยากใช้งานดันโลยาวๆนะครับ แต่จะเป็นก้านสั้นนะครับ ยืด3มิลนะครับ 110i Super Cub ยืด3มิลนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าก้านเดิมเขากับก้านตัวนี้ มันแตกต่างกันเช่นไรนะครับเดี๋ยวผมจะเอาก้านเดิมเข้ามานะครับพร้อมลูกปืน นะครับ ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไป ตัว B คือก้านหมกปะเก็นของผมนะครับของทางร้านก้านแท้หมกปะเก็นนะครับเป็นก้านแท้ นะครับเวลายืดชักแล้วไม่มีปะเก็นนะครับใส่ปะเก็นเท่าเดิมนี่ครับ ตัวนี้เป็นก้านเดิมนะครับ ช่วงชักไม่เกี่ยวกับก้านสูบนะครับช่วงชักไม่เกี่ยวกับก้านสูบก้านสูบจะสั้นจะยาวช่วงชักอยู่ที่ตัวนี้ คือตัวข้อเหวี่ยงนี่เองนะครับต้องยืดเยื้องขึ้นมาเยื้องขึ้นมาเยื้องขึ้นมานะครับพอเวลาเรายิ่งยืดยิ่งเยื้องสลักขึ้นหน้าเวลายิ่งหมุน นะครับเวลายิ่งหมุนนะครับก้านสูบนะครับมันจะแค่ขึ้นลงนะครับขึ้นลงนะครับตัวที่ได้ซีซีได้ช่วงชักคือข้อเหวี่ยงไม่เกี่ยวกับก้าน นะครับตัวนี้เห็นไหม เราก็ยืดไปดิเราก็ใส่ก้านสั้นรถก็ไม่มีประเก็นโซ่เดิมเสาเดิมนะครับแต่ว่าได้ซีซีเพิ่มมาจากตัวไหนตัวข้อเหวี่ยงที่เรายืดนี่ไงครับ มันชักขึ้นลงมากกว่าปกตินะครับระยะชักจากเดิมเท่านี้ พอยืดเข้าไป3มิลอาจจะบนหน่อยล่างหน่อยนะครับ ทางออกอย่างนี้นะครับช่วงชักความจุในกระบอกสูบก็เลยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ เป็นก้านสั้นหมกประเก็นนะครับ ทีนี้เราก็มาอัดก้านกันนะครับ เมื่อเราทำ3มิลแล้วนะครับประกอบง่ายนะครับหมกประเก็น ส่งมาทำได้นะครับ ทำเองก็ได้นะครับ <laughs> แต่ตั้งศูนย์ยากนะครับ นี่นะครับก็เดี๋ยวเอาสลักอัดเข้าไปนี่ครับจะมีรูน้ำมันขึ้นเหมือนเดิม นะครับตัวนี้หมกแบบสุดยอดเลยนะครับ เหมือนไม่ได้ยืดชักเลยแหละ <laughs> นะครับ นี่นะ ไม่มีรอยออกรอยอะไรเลยนะครับเราเก็บงานให้เนียนเลย อันนี้เราก็อัดสลักเข้าไปนะครับตามแบบของโรงกลึงผมนะครับ ความตึงก็500นะครับ ใกล้จะสุดยังนะครับ ดูก่อนนะครับ ยังนะครับ ก็อัดเข้าทีละข้างนะครับ นี่ครับก็โอเคนะครับสุดแล้วนะครับ ทีนี้ก็ใส่ก้านสูบกับลูกปืนเข้าไป มีคนนะครับก็เคยให้ยืดตรงนี้3 มิล แบบไม่ใส่ห่วงแล้วก็ หมกสลักชักอีก นะครับ2 มิลเป็น5 มิลนะครับเวฟ125นะครับแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเรายืดที่ข้อเหวี่ยงไปเลย5 มิลดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องเปลืองสลักชักอีก <laughs> 1ตัวนะครับ ทีนี้เราก็กลับข้างนะครับ กลับข้างอัดลงเหมือนเดิมครับนี่ก็อัดให้แน่นเลยนะครับอัดให้ตึงเลย ฟังเสียงอ่ะ ตึงมากนะครับ ตึงกว่านี้ก็แตกนะครับ นี่ครับตึงเกินนี้ก็ แตกแล้วนะครับ ห่วงข้อเหวี่ยงนะครับมันก็ได้ไม่เท่าไหร่นะครับ500 600ตัวนี้ก็แตกนะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวอัดให้ก้านหนืดเลยนะครับ นี่ครับ ก้านหมุนไม่ไปแล้วนะครับ ฝืดเลยนะครับทีนี้เราออกมานะครับตั้งศูนย์กันต่อนะครับ ศูนย์ข้อเหวี่ยงนะครับ หาศูนย์นะครับ อันนี้ข้อเหวี่ยงที่ยังไม่ได้ตั้งศูนย์นะครับ มันก็จะวิ่งแบบนี้แหละ ไม่ต้องตกใจนะครับมันไม่ตรงแน่นอนนะครับ ใครอัดแล้วตรงเป๊ะเลยนะ ถือว่ามือแม่นมากนะครับ มือวางอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับถ้าอัดข้อเหวี่ยงเข้าไป โดยที่ไม่มีการเล็งแล้วตรงนะครับเนี่ยเห็นไหม มันก็ยังไม่นิ่งนะครับ ผมจะใช้ตัวนำศูนย์นี่แหละอะไรก็ได้ที่มัน ตรงๆอ่ะไม่คดนะถ้าคดตั้งศูนย์หาศูนย์ไม่เจอนะครับ นี่ครับ วางเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เคาะนะครับถ้าเขาเหวี่ยงเรายืดดีนะครับ เราเคาะไม่กี่ทีก็ตรงแล้ว แต่ถ้าเขาเหวี่ยงเรายืด เบี้ยวหรืออัดเบี้ยวนะครับมันจะตั้งศูนย์ยาก นะครับมันจะลำบากตอนตั้งศูนย์นิดนึงนะครับ เราเคาะไปนะครับ2 ที นี่ครับ